สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียว ทักทายของเช้าวันพุธนะคะ ที่ 25 มิถุนายน 2568 อากาศสดชื่นเย็นสบาย ทำท่าสิตกแล้วค่ะ กำลังจะไปทำงานนะคะ ก็ให้ทุกคนโชคดีมีชัยมีความสุขนะคะ เว้าเรื่องราวดีๆ ให้กันและกันได้ฟังนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่เป็นหยังเกาะกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็รับเชิญน้องมานะกับน้องฮักแพง ไปเป็นศิลปินรับเชิญคู่นะคะ ของอ้ายของน้องเพิ่น อ้ายมานะกับน้องฮักแพง ที่จะไปร่วมจอยนะคะ ร่วมแสดงในกลุ่มปิดของพี่แบมบ่ พี่แบมบ่ หรือจั่งใดเนาะค่ะ ที่ชื่อเพิ่นคุณครูก็บ่ได้รู้จักเพิ่น แต่ว่าก็ต้องตามไปเบิ่งได้ เพื่อหยัง เพื่อให้กำลังใจน้องมานะกับน้องฮักแพง มานะนี่ถือว่าเป็นหลายๆ ครั้งที่เพิ่นมีโอกาสได้ไปรับเชิญ ก็ถือว่ามีประสบการณ์แล้ว มีหยังก็การปรับตัว มีการวางตัวในการเข้ากลุ่มปิด แล้วก็เว้าง่ายๆ ให้เป็นงานแล้วนะคะ แต่สำหรับฮักแพงนี่น่าจะเป็นงานแรกของเพิ่นที่เข้าไปรับเชิญนะคะ ที่เป็นรับเชิญในกรณีที่เข้าไปร่วมแจมร่วมฮ้องเพลง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ นะคะ สิ่งใดที่มันดีเฮาก็ต้องเว้าถึงว่าจังหวะชีวิตของเฮา การเป็นศิลปิน การได้ประสบการณ์ที่ดี ก็เฮ็ดให้เฮาได้พัฒนาเจ้าของนะคะ ได้ไปแสดง MV แค่ 3 วินาทีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ได้ไปแสดงหนังบ่กี่นาทีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ทุกอย่างก็ให้งานเป็นครู เป็นครูแบบใดสอนเฮา โดยที่เฮาบ่ต้องลงทุนหยังนะคะ ลงทุนในการที่จะแสดงสไตล์ของเจ้าของออกมา บางคนนี่คือจะดังจะปังนี่ขึ้นมาก็เพราะว่าได้โอกาสต่างๆ ที่ทางทีมงาน ที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้ เฮาก็ต้องทำหน้าที่ ทำโอกาสนั้นให้เต็มที่ อย่าปล่อยโอกาสให้มันหลุดลอยมือไปนะคะ โอ้ยนะคะ ก็มีอีกแล้วผู้มาแซะครูบอกว่า อิหยังก็มาเชียร์มานะแล้วบ่ปังให้มาเชียร์ฮักแพง อุ้ยเนาะ ก็จั่งแม่นจริงๆ ถ้าเกิดเป็น FC ของคุณครูจริงๆ นะคะ ครูจะเชียร์มานะนี่มาโดนมานานตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นเข้าสู่วงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงแม้ปัจจุบัน มันก็ต้องเว้าง่ายๆ กับฮักแพงคือกันตั้งแต่มื้อแรก ตั้งแต่ทางบอสโจไปฮับเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซาน ตั้งแต่เพิ่นมาออดิชั่น ทุกมื้อทุกวัน ถ้าเป็น FC ครูจริงๆ จะบ่มีคำนี้เกิดขึ้น แล้วก็ครูอยู่กับการเติบโตของน้องมาทุกคนนะคะ บ่ได้กลัวเลย แม้กระทั่งมีดราม่าลงของคุณครู มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ยังมีดราม่าลงคุณครูเลยว่าแต่งเพลง เฮ็ดเพลงให้น้อง ก็มีเอาไปแซะอยู่ทางต่อ ก็ถือว่าเอาเพิ่นชื่นชมผลงานของเฮา แล้วก็ติดตามเฮาอยู่จั่งซี้ ป๊าดเนาะ เพราะฉะนั้นคำเว้าตัวนี้คุณครูอยากให้ถอนคำเว้าเด้อว่าเชียร์คนนั้นเชียร์คนนี้ เชียร์คนนั้นแล้วห้ามเชียร์คนนี้ มันบ่แม่นสไตล์ของคุณครู คุณครูบ่สามารถยืนหนึ่งกับผู้ใดได้ เพราะหยัง เพราะว่าเฮายิ่งมีอาชีพเป็นครูนี่ จะต้องรักเด็กทุกคน จะต้องให้โอกาสเด็กน้อยทุกคน เพราะฉะนั้น บางคนที่คุณครูบ่ได้เว้าถึงก็เพราะหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใกล้ชิดกับเพิ่น เพิ่นบ่ได้มีโอกาสได้เห็น ได้สัมผัสกับตัวเพิ่น เฮาก็เชียร์มาตลอด บ่ว่าจะเป็นโซเฟียเนี่ยคุณครูก็เว้าถึงตลอดนะ ฮักแพงซี้ เฮาก็ชื่นชมเพิ่น น้องมานะ น้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ มื้อคืนนี่ก็ไปเบิ่งไลฟ์สดของเพิ่นนะ เห็นความสามารถของเพิ่น น้องเอกชนวรินทร์ น้องเงาะน้อย โอ้ย หลายคนนะคะ ศิลปินหลายๆคนหลายๆท่าน แม้กระทั่งแดนซงแดนเซอร์ เฮาก็ให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นคำว่าบ่ปังแล้ว ไปเฮ็ดคนนั้น กระโดดไปเฮ็ดคนนี้ มันบ่แม่นสไตล์ของคุณครู คุณครูให้กำลังใจทุกคนนะคะ บ่อยากให้ค่า แต่อยากสอนค่ะ อยากสอนว่าคนเฮาต้อง เพิ่นเป็นศิลปิน เป็นนักแสดง บ่มีคนเบิ่งคนชม เฮาจะรู้สึกแบบใด แล้วก็มีคนมาแซะ เพราะฉะนั้นต้องใจกว้างๆ ต้องเปิดใจให้กว้าง แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ เฮานี่ใหญ่มาแล้ว เฮาฮู้จักอันใดดีอันใดบ่ดี ถ้าเกิดลูกเต้าเฮาไปแสดงบนเวทีแล้วบ่มีฮอดคนเบิ่ง บ่มีฮอดคนชม แล้วก็มีแต่ผู้เว้าให้เว้าให้ เฮาก็จะต้องรู้สึกเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ใจกว้างนิดนึง แล้วก็บ่ต้องมาแซะคนอื่น ครูก็พอสมควรอยู่ค่ะ ถ้าเกิดบ่มีรายได้ประจำ ก็บ่สามารถที่จะไปให้ทิปให้มาลัยศิลปินด้านหน้าเวทีได้ เฮาก็ถือว่าเฮาเติบโตมา มีความรู้ มีวิชา มีความสามารถ แล้วก็บ่เคยเว้าร้ายให้ไผ เห็นแล้วแล้วก็รู้สึกเอ็นดูสงสารหลายกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ่มักครูก็ต้องเลื่อนผ่าน แล้วก็อีกอย่างให้เข้าใจไว้ว่าเฮ็ดช่องยูทูบมานี่เฮ็ดด้วยความฮักความแพง อยากเว้า อยากพูด อยากคุย อาชีพงานการเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็พอสมควรอีกผู้หนึ่งนะคะ สามารถที่จะกล้าให้ศิลปินด้านหน้าเวทีได้ ผู้ดูคือกันนะคะ บ่น้อยหน้าคนอื่นคือกันนะคะ เอาให้กำลังใจกันแค่นี้ล่ะค่ะ ฟังเพลงม่วนๆ ถ่ายคลิปไปนำกันค่ะ สุข ก็สุขเสมอมั่นเครือเก่าแม่นบ่คะ <laughs> อยู่ดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้งานเป็นครูฝึกฝนเรียนรู้อย่าได้รั้งรอ อดทนสู้ไปไม่ท้อ อย่ารอโชควาสนา เมื่อไม่ยอมแพ้คงถึงเส้นชัยได้ในวันหน้า อย่ามัวไปโทษโชคชะตา สองแขนสองขามีมาเท่ากัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำ หมั่นฝึกหมั่นฝนจดจำ ร่วมมือกันทำ ทำอย่างสร้างสรรค์ อย่าบ่นว่าเหนื่อย อย่าบ่นว่าหนัก ให้รักในงาน ให้งานเป็นครูอาจารย์ เมื่อเรารักงาน งานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วเลิก นั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาขายคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไร ถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้ เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ใช้งาน ถ้าล้มแล้วเลิกนั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาขายคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไร ถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้ เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ใช้งาน